ใครที่อยากจะได้เงินสัก หนึ่งหมื่น บาท คุณฟังก่อนนะ เวลาคุณขอกู้เนี่ย คุณจะได้ทำได้ง่ายขึ้นเข้าใจอะไรได้ดีขึ้น และที่สำคัญ สินเชื่อในวันนี้เนี่ยจะเป็นสินเชื่อที่สมัครผ่าน ไลน์ แอป แล้วจะบอกว่าช่องทางแบบนี้ คุณก็ต้องระมัดระวังมิจฉาชีพกันด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ย มีโอกาสที่จะได้โอนเงินก่อน จ่ายเงินก่อน วางเงินก่อนแบบนี้นะ คุณเข้าใจไปเลยว่านั่นคือมิจฉาชีพอย่างแน่นอน สินเชื่อที่จะพูดถึงในวันนี้ สามารถจะอนุมัติเงินให้กับคุณได้ โดยที่คุณไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน นั่นก็หมายความว่า ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม คุณสามารถสมัครได้ และก็มีโอกาสรับเงินได้เหมือนกันทุกคน แต่ก็ต้องย้ำว่าเป็นการสมัครผ่านช่องทางไลน์เท่านั้น และเขาเองก็ไม่มีช่องทางอื่นให้คุณได้สมัครด้วย ในวันนี้เราจะพูดถึงสินเชื่อส่วนบุคคลและก็สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ ซึ่งจะเป็นบริการดีๆจากสินเชื่อเงินกู้ของชโย และก็จะบอกว่ามันเป็นคนละตัวกันกับเงินชัยโย ซึ่งในตัวนั้นจะเป็นการจำนำทะเบียนรถ แต่ว่าตัวนี้เป็นของบริษัทชโยแคปิตอลจำกัด ซึ่งก็ได้ทำการเช็คกับธปท.แล้ว ชโยก็มีชื่อขึ้นทะเบียนถูกต้องแล้วด้วย เท่ากับว่าชโยเองก็ถูกกฎหมาย แบบนี้คุณก็คงจะสบายใจได้ไปอีกเปลาะหนึ่งแล้ว ในชโยเองเนี่ยเขามีสินเชื่อแบบมากมาย จริงๆแล้วสิ่งที่จะพูดก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ แต่เขาก็มีสินเชื่อตัวอื่นๆด้วย ถ้าคุณสนใจสินเชื่อของเขาจริงๆเนี่ย อยากให้คุณโทรปรึกษากับเขาก่อนก็จะดีที่สุด สินเชื่อเงินกู้จากชโย เขาก็จะให้วงเงินคุณเนี่ย หนึ่งหมื่น บาท แต่คุณจะต้องผ่อนแบบคงที่ไปหกเดือน ทุกคนระยะเวลาเท่ากันหมด ตกเดือนนึงเนี่ยคุณผ่อนเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ซึ่งก็จะเป็นการบวกดอกให้แล้วด้วย ดอกเบี้ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ใครที่กู้ได้แล้วรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็บอกก่อนว่าไม่ได้รับเงินเต็มจำนวน เขาจะมีหักค่าธรรมเนียม สี่เปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่ร้อย บาท ก็จะหักจากเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่คุณได้นั่นแหละ แล้วเหลือเท่าไหร่เนี่ยเขาจะโอนเข้าบัญชีของคุณ ซึ่งก็จะเหลือประมาณ เก้าพันหกร้อย บาท อันนี้คุณจะต้องเข้าใจด้วย สิ่งที่พูดมาทั้งหมดข้างต้นนี่มันเป็นสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลและก็เป็นสินเชื่อนาโน ฉะนั้นช่องทางสมัครเหมือนกันเลยก็คือสมัครผ่านแอปไลน์เท่านั้น แต่ว่าเอกสารก็อาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะ แต่ณที่นี้จะไม่พูดถึงในเรื่องเอกสาร ถ้าคุณอยากได้สินเชื่อกับเขาเนี่ยอยากให้เช็คกับชโยโดยตรงเลย ว่าเขาต้องการเอกสารอะไรแบบไหน วิธีสมัครง่ายๆก็คือว่าคุณจะต้องแอดไลน์เข้าไป ก็พิมพ์ไลน์ชโยแคปก็อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าเข้าไปด้วย และที่สำคัญถ้าเกิดว่า คุณอยากจะพูดคุยรายละเอียดจริงๆเนี่ยอยากให้คุณโทรไปนะ ตามหมายเลขเหล่านี้ก็ได้